มีโตอยู่ครับ
เอาพี่น้อง
จังสียังมีลุ้นเนาะสกอย
มีซีดรุ่นจ้ะ
อุ
โอ้้ย
ย
ตุ่มโกมเลยจ้ะพี่น้องอุ้ยเนาะ
ป๊าดพี่น้อง อุ้ยขันบ่ประคองนี่ตุ่มหักอีกครับนี่
ป๊าดคักแห้งจ้ะพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยพี่น้อง
สวยงามเลยเนาะสกอย
จ้ะ
ปลาซิวขาวปลาขาวครับ มีโตอยู่ครับ
เอา
อุ
อุ้้
ย
ย อุ้ย
อุ้ยพี่น้อง
บ่ผิดหวังเด้อจากข้างล่างนี่
รวมใจหกหลังครับ
ขึ้นเทิงเบิดจ้ะพี่น้อง อ้าวพี่น้อง อุ
อุ้้ย
ยอุ้ยพี่น้อง้
อุ ยพี่น้อง
สีทางแน่นี่เนาะ
อุ้ย
ตุ่มจนโยดเลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าแล้วจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกปลานาอาพญายใหญ่และเก็บซี่เก่าซี่ไม้ภูเขามาชมสโลงครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องหลังจากหยุดไป2มื้อเนาะสกอย
จ้า
บ่ได้ลงคลิปครับไปซอยงานบวชเพิ่นครับพี่น้องกำลังเหลียวไปเมื่อวาน มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง ลงหวยลงหองหาใส่ตุ่มปลาคือเก่าครับมื้อนี้ก็มาลุ้นมาชมกันครับว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับไปครับ
ไปจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็เสาร์วันที่21มกราคมปีพ.ศ. 2567จ้า ไปจ้า ก็สิใส่เป็นเหยื่อเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง โครงไก่ก็ห้ามขัวคือเก่าจ้ะ ทางนี้ก็สิย้อนลงนี่ละจ้ะพี่น้อง วังนี้น้ำเลิกเด้อจ้ะ พี่น้อง สิถ่ายตอนใส่เป็นบางหลังเด้อจ้ะ ลุ้นกันเบิ่งกันตอนยามพุ่นละจ้ะพี่น้อง ใส่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงนี่ละจ้ะ เพิ่นเป็นวังน้ำเลิกจ้ะหาหม้องใส่ โยงไว้เนาะ ก็มาลุ้นกันอีกรอบตอนยามพุ่นละจ้ะพี่น้อง รอยามจ้ะบัดนี้ ใส่ถิ่มไว้ นี่ละจ้ะ หลังสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง คอยมาลุ้นกันยามยามแล้วจ้ะ ลงมาทางนี้พัดเป็นวังโขดหินจ้ะพี่น้อง เป็นวังอเจาะอยู่จ้ะ ได้เวลามายามแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งหลังแรกกันเลยจ้ะ คักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
งามเนี่ย
จ้ะ
หลังแหลกแหกหมานครับ นี่เนาะสกอย
จ้ะ
หลังนี่ว่าสิยามมาปีกเนาะพอได้ปีกก็เลยเก็บไว้นี่ครับ โอ้ย
เบิ่งหลังนี้กันจ้ะพี่น้อง
หลังใส่เลิกแห้งครับ
หลังนี้บ่าวนาใส่เลิกแฮงจนบ่ฮู้ว่า เป็นจั่งใดเนาะอ๋อ
โอ้ ย เอาอยู่ครับ
เต้นสวดๆเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
ตัวงามอยู่จ้ะ
หลังนี้ก็ ถือว่าโอเคเนาะสกอย
จ้ะ
โอ้ย หลังนี่ปลาซิวเข่าครับ
ปลาซิวเขาจ้ะพี่น้องตัว
ตัวงามเลยนะ
งามแฮงจ้ะ ลุ้นกันหลังหน้าจ้ะ อ้าวพี่น้อง โอ้ยหลังนี่ตัวงามตัวละเนาะ
ตัวงามเลยครับ หลังที่ได้สกอย สามแล้วบ่
จ้ะ
หลังนี้ตัวงามครับหลัง
ปลาซิวขาวจ้ะพี่น้อง นี่ก็น้ำแข็งมาน้อยหนึ่งเนาะจนน้ำแข็งละลายจ้ะ ลุ้นกันหลังต่อหลังละจ้ะพี่น้อง เป็นจังใดหลังนี่จ้ะพี่น้อง
หลังนี่คือบ่เข้าสกอย บ่มีพ่อโตคือกัน หลังที่หาเนาะ
หลังที่หาจ้ะพี่น้อง กันเบิ่งหลังนี่จ้ะ แต่ว่าหลังนี้ก็ถือโฮมแน่อยู่เนาะ โอ้ ปอดพี่น้อง ตุ่มโยดได้จ้ะหลังนี่ ตัวงามแฮงจ้ะ
ใส่งามเลยครับ ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง เป็นปลาซิวขาวปลาขาวครับ หลังนี่ ตุ่มโยดเลยครับ
หลังนี่โอนโตนเลยจ้ะ
โอ้ยน้องสกอย ใส่งามๆเลยครับ โอ้
นะ
ย
เอาพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งหลังนาละจ้ะ
หลังนี่
หลังนี้ก็บ่มีหยังเนาะ เป็นจังใดจ้ะพี่น้อง น้ำเพิ่นเลิกแฮงบ่เนาะ
ว่างเลิกบ่เนาะ สี่หลังเลยเด้อพี่น้องเป็นแนวนี้ครับ
บ่เข้ามานี่สี่หลังแล้วจ้ะ
บ่ถือข้อโตครับ
บ่แม่นมันบ่มีเนาะก็มีอยู่จ้ะ
ไหนคือบ่เข้า
เงียบแท้เนาะ อ้าว
เงียบเลยพี่น้องหลังที่หาแล้วเด้อนี่
อิหยังก็เป็นแล้ว กันเบิ่งหลังนี่จ้ะพี่น้อง อ้าวเห็นตัวลอยมีสิทธิ์อยู่เด้อจ้ะโอ้ ผาดมาหลายหลังหลังนี่โกมเลยจ้ะพี่น้อง
ขาดมาหาหลังเลยครับ
อ๋อ ตัวงามให้จ้ะพี่น้อง เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่งามเนาะสกอย
จ้ะ มีถึงแต่ใส่งามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้อง
หลังนี้ครับ หลังจากฝ่าวมาหาหลังเนาะสกอย
จ้ะ
อุ้ยหลังนี้มีแต่ใจงามเลยครับ
โอ
อุ้
ย้
ย
เบิ่งที่ละจ้ะพี่น้อง
มีแต่ปลาซิวเขาครับ
ปลาซิวเขาล้วนๆเลยจ้ะ เอาลุ้นเบิ่งหลังหน้านะจ้ะ เป็นจังไดบ่าวนั่นอ้าวหลังนี้มีลุ้นจ้ะพี่น้อง
เป็นโตอยู่สกอย
โอ
อุ้้
ย
ย
ตัวงามอยู่จ้ะ
เขาอยู่ครับ
อ้าว
เขาทุกหลังก็ยังไข่อยู่เนาะสกอย
ดินดอก จ้ะ อ้าว
ไข่ก็บ่ถืออยู่เนาะสกอยถือทุกหลังก็ยังไข่ครับ
จ้ะ
เติมๆกันไปครับ
อ้าวตัวงามเด้ล่ะเนาะ
ใส่งามอยู่ได้นะเนาะ
ปลาซิวขาวจ้ะพี่น้อง จังบ่ค่อยปานใดเนาะปลาขาว อ้าวลุ้นเบิ่งหลังหน้าอีกจ้ะ
ได้เนาะหลัง อ๋อมีรุ่นครับเห็นโตคนอยู่พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย
ตัวงามอยู่จ้ะพี่น้อง
เอานี่ครับ
เป็นปลาซิวเขาเนาะ
ปลาซิวเขาเนาะสกอย
จ้ะ
ปลาซิวเขาปลาขาวครับ อุ้ยอ่อนโตนี่ครับหลัง โอ้ย
ครึ่งติ๊กแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยมีให้ลุ้นอีกอยู่เนาะ เป็นจังไดบ่าวนัด เห็นตัวลอยแน่บ่โอ้เห็นตัวลอยอยู่จ้ะ
เป็นตัวลอยอยู่ครับ โอ้ย ถืออยู่ครับ ตื่นกันไปครับ เหลืออีก6หลังเนาะสกอย
จ้ะ
วางนี้ ใส่13ครับ หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายครับวางนี้
เหลือทางล่างเนาะบัดนี้
เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่ง ฝั่งลุมเนาะ
จ้ะ หลังนี้ทั้งเทิงเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็นตัวลอยอยู่ครับ
อ้าว
โอ้ย
อุ้ยตัวงามอยู่จ้ะ
เขาอยู่ครับ
หลังนี้ยามไปรอบหนึ่งเลยเนาะ
หลังนี้ยามที่ว่าจะเอาไปปิ้งเนาะ
จ้ะ อ้าวก็ถือว่าเขาอยู่จ้ะพี่น้อง
หลังนี้ก็ เป็นหลังแรกครับ ไฟลงมาทางรุมครับ เป็นอีกวังหนึ่งครับ
คนละวังกันจ้ะพี่น้อง
วังบ่หัน บ่ถือหาล้างพุ่นเนาะสกอย
จ้ะ ลังมีผัดซีแดดๆเนาะ
หลังที่สองครับ หลังที่สองของวังนี่เนาะ
เห็นตัวมันลอยตัวละเบาหนัก
มีโตอยู่ครับ
เอาพี่น้อง
จังสียังมีหลุนเนาะสกอย
มีซีดรุ่นจ้ะ
อุ
อุ้้ย
ย
ตุ่มโกมเลยจ้ะพี่น้องอุ้ยเนาะ
ป๊าดพี่น้อง อุ้ยขันบ่ประคองนี่ตุ่มหักอีกครับนี่
ป๊าดคักแห้งจ้ะพี่น้อง
ใส่งามๆนะครับ
ตัวงามๆจ้าปลาซิวขาวกับปลาขาวเนาะ พี่น้อง
ใส่งามเลยเนาะสกอย
จ้ะ
ปลาซิวขาวปลาขาวครับ
งามอยู่จ้ะพี่น้อง ทางนี้จนตุ่มโกมจ้ะ
อุ้ยตุ่ม
อ่อนโตนเลยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ตัวงามไหมจ้ะ
ต้องลุ้นเบื้องหลังนี่กันครับ เป็นตัวเลาะอยู่ครับก้อย
เห็นอยู่เนาะ เห็นตลอดครับมีสิทธิ์ลุ้นอยู่จ้ะพี่น้อง
มีโตอยู่ครับ
เอา
อุ
อุ้้
ย
ย โอ้ย
อุ้ยพี่น้อง
บ่ผิดหวังเด้อจากข้างล่างนี่
อุ้ย
ตุ่มจนโกมอีกแล้วจ้า
มีใส่งามๆเลยครับ
ตัวงามแฮงเนาะ
โอ้ย
โอนโตนเลยจ้ะพี่น้อง คักแฮงจ้ะ
ลุมก็จังซี่คืออยู่เนาะสกอย
จ้ะ ไข่อยู่จ้ะพี่น้องข้างลุ่มนี่
อุ้ยหลังละซ้ำนี่ก็ถือว่าคักพี่น้องสกอยนี่
จ้ะ ปัดข้างลุ่มเพิ่นบ่ได้ใส่หลายหลังเนาะ
ของลุมใส่6หลังครับ
ขึ้นเทิงเบิดจ้ะพี่น้อง
ขึ้นไปใส่เทิง13เนาะ
จ้ะ ตัวงามๆเลยจ้ะ จังได๋บ่าวนัด บ่าวนัดแกะเสือกออกก่อนจ้ะ อ้าวพี่น้อง โอ
โอ้
ยโอ้ยพี่น้อง
ยพี่น้อง
สีทางแน่นี่เนาะ
โอ้ย
ตุ่มจนโยดเลยจ้ะ
คักแฮงครับ
คักขนาดเลยจ้ะ
ขนาดว่าสี่ทางครับต้องตุ่มโยดครับ
ตุ่มจนโยดเลยจ้ะพี่น้อง
มันได้ปลาแถวทางลุ่มเนี่ยน้องสกอย
จ้ะ
หาหกหลังนี่ครับ อุ้ย ได้ตื่นมันขึ้นมาอยู่เนาะ
จ้ะ คักแฮงจ้ะพี่น้อง เอายังสองหลังเลยเนาะบ่าวนะ
เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ
ลุ้นกันอีกสองหลังจ้ะพี่น้อง นั่งนี่อยากแดดแน่จ้ะพี่น้อง ใครแน่ว่าได้ปลูกอยู่เนาะ
มีโตอยู่สกอย
เอามีรุ่นอยู่จ้ะ
โอ้ ยเบิ่งสิล่ะครับ สกอยเบิ่งใกล้ๆนะ
โอ้ย
อุ้ย มองนี้เพิ่นถือแดดแน่เนาะสกอย
จ้ะปานนั้นเพิ่นถือแดดแน่จ้ะพี่น้อง
โอ้ยแต่ว่าตัวงามแฮงครับ
ตรงงามแฮงจ้ะปลาขาวบ่
ปลาขาวปลาอันนี้สกอย
จ้ะ
ตัวงามเนาะ
ตรงงามแฮงจ้ะพี่น้อง ลงตัวนี้แน่จ้ะ
นี่ตัวนี้ตัวคอย
ขากแนวเอ้าโดดไปแล้ว
ไปปีนครับ หลังนี้ผัดเป็นปลานี่เนาะ
จ้ะ
ปลาเกล็ดแข็งบ่สกอย
จ้ะ
เกล็ดแข็งปลาขาวครับปลากระมน
ตัวงามเลยจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้นั่นออกไปแล้วออกไปแล้ว ตัวงามเนาะสกอย
จ้ะ
ติดเงียงหลังเพิ่นก่อไว้ครับ ต้องรุมหาหกหลังก็ยังถือบ่ทุกหลังอยู่เนาะ
จ้ะ ทางลมนี่เขาท่าอยู่จ้ะพี่น้อง
เงียงหลังเพิ่นก่อไว้ ออก
ปิดเลยบ่าวนัด
บรรยากาศอยู่ในห้วยในฮ่องครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เหลืออีกหลังหนึ่งหลังสุดท้ายครับ ใส่อยู่ทางลุ่มพูนครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับ แถวนี้ก็มีครับปลา เห็นตัวลอยอยู่ครับ
เอามาเบิ่งหลังสุดท้ายกันจ้ะพี่น้อง
มาลุ้นเบิ่งหลังสุดท้ายครับ เป็นยังไง
เพิ่นได้บ่าวนัดใส่ไว้อยู่พุ่น ใบไม้เพิ่นลอยมานี่เนาะ
ใบไม้ลอยมาสิครับ ตุ่มใส่หมอหนึ่งใบไม้ลอยมาหมอหนึ่งครับ เป็นไงเนาะหลังสุดท้าย
มีสิทธิ์ลุ้นอยู่จ้ะพี่น้อง
ไป โอ้ย้สกอย
อุ ย โอนโตนเลยจ้ะหลังนี่ เอาเข้าหอดกระปูเนาะ
กระปูครับ
กระปูกับเขาจ้ะพี่น้อง
ปูเขานี่บ่ปลาเพิ่นเลยบ่กล้าเข้าครับ หลังสุดท้ายครับ กระถืออยู่เนาะสกอย
จ้ะ
แต่ว่าหลังนี้มีกระปูตัวหนึ่งครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นย้านกระปูได้จั่งใดครับ คันหลังใดกระปูเข้าละ เข้าอยู่เนาะสกอยหักบ่หลายครับปลา
จ้ะ
ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับมื้อนี้ หลังสุดท้ายครับ
อ้าวพี่น้อง
หกหลังทั้งรุมถือเบิดเนาะสกอย
จ้ะ คือว่าทุกหลังอยู่เนาะทางลมนี่
อุ้ยคันได้หาหลัง ที่บ่ถือเติมกันคือสิเต็มติกครับนี่ก็เกือบเต็มเนาะสกอย
เกือบเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง ประมาณจักหลังหนึ่งสองหลังเนาะเต็มจ้ะพี่น้องหมานคักอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ามาสรุปผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ามื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานครับวันนี้นี่ครับผลงานที่ใดครับ เต็มติ๊กอยู่เนาะสกอยเกือบเต็มครับเหลือน้อยนึงสิเต็ม
จ้า
เป็นปลาขาวปลา เกล็ดแข็งเนาะสกอยปลาซิวเขามีแต่รุ่น พอดีงามเลยครับมีแต่ต้มงามครับ
ตัวงามๆจ้ะพี่น้อง
ปลาซิวเขาครับมีแต่ต้มงามเนาะ
จ้ะ
มีแต่รุ่นพอดีปีงครับ ปลาขาวก็ อุ้ยเนาะสกอย ต้มงามเลยครับมื้อนี้ ก็มีหลังถือกหลังบอเนาะสกอย
จ้ะ
คันถือกเบิดคู่หลังก็คือสิเต็มติ๊กอยู่ครับ บ่ถือกก็ตั้งหาหลังเนาะสกอยบ่ถือพ่อโตครับหาหลัง แต่ว่าวังทั้งลุ่มที่บ่าวนัดเอามาใส่หกหลังนี่ถืกทุกหลังครับพี่น้อง มีแต่ไซส์งามๆ เลยครับ ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาใส่ตุ่มปลามื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ตุ่มใส่ก็ 19 หลังครับพี่น้อง บ่ถืกห้าหลังครับมื้อนี้ ถืก
14 หลังเนาะ
บ่ถืกห้าก็ถืก 14 เนาะสาวก้อย
จ้า
แต่ว่าหกหลังทั้งลุ่มนี่ถืกคือๆ กับหมู่ครับ แต่ว่าหลังเทิงกับหลังถืกน้อยถืกหลายเนาะสาวก้อย
จ้า
มันถืกเบิดทุกหลังคือสิเต็มติกครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณครับ เกือบเต็มติกครับมื้อนี้ยังน้อยหนึ่งสิเต็มติก เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 21 มกราคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยอยู่นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง คันเต็มกระติกนี่ก็สิประมาณ 5 โลแล้วจ้า มื้อนี้ก็ได้ประมาณ 3-4 โลอยู่จ้า ก็ได้เป็นปลาขาว ปลาซิวขาว ปลาเกล็ดแข็งจ้าพี่น้อง มีแต่โตงามๆ รุ่นไซส์ปิ้งเลยจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า